สวัสดีค่ะน้องๆ และในคลิปนี้เป็นแนวคำตอบของวิทยาศาสตร์ม .หนึ่ง เล่มที่สอง แบบฝึกหัดท้ายบทที่ห้า เรื่องพลังงานความร้อน เรามาดูที่คำถามข้อแรกกันเลย ให้เราเนี่ยนำข้อความต่อไปนี้เติมในช่องว่างของผังมโนทัศน์ให้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วน ซึ่งในข้อความที่เขาให้มาเนี่ยอาจจะตอบได้มากกว่าหนึ่งครั้ง แล้วก็ในแต่ละช่องเนี่ยก็มีคำตอบได้มากกว่าหนึ่งคำด้วย เรามาดูที่เขาให้มาว่าหัวข้อคือการถ่ายโอนความร้อนเนาะแล้วก็แบ่งเป็นอ่าตรงนี้เขาบอกว่าแบ่งเป็นอ่าแบ่งเป็นอะไรบ้างแสดงว่ามันต้องมีทั้งหมดสามประเภท มันก็จะแบ่งได้เป็นการนำความร้อน การพาความร้อน แล้วก็การแผ่รังสีความร้อนนั่นเอง คราวนี้การนำความร้อน การพาความร้อน แล้วก็การแผ่รังสีเนี่ยก็จะมีว่าต้อง ต้องอะไร พาความร้อนก็ต้องอะไร และแผ่รังสีไม่ต้องอะไร แสดงว่ามันจะต้องมีการแผ่รังสีเนี่ยที่ต่างไปจากคนอื่น การนำความร้อนจะต้องอาศัยตัวกลาง การพาความร้อนก็ต้องอาศัยตัวกลาง ส่วนการแผ่รังสีความร้อนไม่ต้องอาศัยตัวกลางนั่นเอง ถัดมา การนำความร้อนเนี่ยอาศัยตัวกลางที่เป็นได้ทั้งของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊ส ส่วนการพาความร้อนนะจะอาศัยตัวกลางที่เป็นได้แค่ของเหลวแล้วก็แก๊สเท่านั้น เพราะว่าการถ่ายโอนความร้อนแบบพาความร้อนตัวกลางต้องเคลื่อนที่ไปด้วย ของแข็งมันไม่สามารถเคลื่อนที่ไปกับความร้อนได้ อ่า ซึ่งการแผ่รังสีมันไม่ต้องใช้ตัวกลางอยู่แล้วนะ ก็จะได้แผงมโนทัศน์เป็นแบบนี้ ถัดไปข้อที่สอง การปิ้งแป้งขนมปัง ซึ่งด้านล่างเนี่ยมันมีถ่านไม้ติดไฟอยู่ดังรูป ความร้อนจากการเผาไหม้ถ่านไม้จะถ่ายโอนไปสู่บริเวณใดบ้าง แล้วก็การถ่ายโอนเนี่ยมันไปได้ยังไง ให้เราวาดภาพประกอบแล้วก็เขียนอธิบาย และคำตอบก็คือการถ่ายโอน มันจะถ่ายโอนจากถ่านไม้ที่ติดไฟด้านล่างเนาะไปยังที่อ่านี่เลย ไปที่ตัวขนมปังแล้วก็ที่ตะแกรงด้วยที่อยู่ด้านบนโดยการพาความร้อน ทำไมถึงเป็นพาความร้อน เพราะว่ามันมีอากาศเป็นตัวพาเป็นตัวกลางที่พาไปนั่นเอง นอกจากนี้ความร้อนจะถ่ายโอนผ่านตะแกรงที่ปิ้ง ซึ่งมันเป็นของแข็งมันเป็นโลหะใช่ไหม โดยการนำความร้อนอันนี้คือจากตะแกรงไปที่ตัวขนมปังนะ อันนี้เป็นการนำความร้อน ตัวกลางมีตัวกลางแต่ว่าตัวกลางไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วย อันนี้ถือว่าเป็นการนำความร้อน แล้วก็จะมีการแผ่รังสีความร้อนนะไปจากถ่านไม้ไปที่ตะแกรงแล้วก็ไปที่ขนมปังได้ด้วย นะก็จะเป็นการ แผ่ รังสีความร้อนนั่นเอง ถัดไปข้อที่สามการสวมเสื้อกันหนาวในฤดูหนาวทำให้ร่างกายอบอุ่น นักเรียนคิดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนความร้อนหรือไม่อย่างไร แนวคำตอบก็คือ ตอนที่เราไม่ได้สวมเสื้อกันหนาวเนี่ยร่างกายมันก็จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าอากาศอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าร่างกายเราอุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสส่วนอากาศตอนหน้าหนาวก็อาจจะสักอ่ะสมมุติประมาณ สิบแปดอะไรอย่างนี้ซึ่งหาไม่ได้เท่าไหร่เนาะในประเทศไทยยิ่งในกรุงเทพด้วยแล้วอ่ะแต่แน่ๆว่าตอนหน้าหนาวเนี่ยอุณหภูมิร่างกายเราจะสูงกว่าอุณหภูมิของอากาศดังนั้นความร้อนจากร่างกายเนี่ยก็จะถ่ายโอนจากร่างกายไปสู่อากาศที่อยู่รอบๆตัวโดยการแผ่รังสีความร้อน นอกจากนี้อากาศรอบๆตัวเราอ่ะก็พาความร้อนออกจากร่างกายด้วย ดังนั้นการสวมเสื้อกันหนาวมันก็จะช่วยป้องกันการแผ่รังสีความร้อนออกจากร่างกายแล้วก็ลดการเคลื่อนที่ของอากาศซึ่งมันจะพาความร้อนออกจากร่างกายคือตอนหน้าหนาวเราต้องการให้ความร้อนอยู่กับเรา การใส่เสื้อกันหนาวก็เลยทำให้ร่างกายของเราอุ่นขึ้นได้เพราะมันป้องกันการแผ่รังสีความร้อนออกจากร่างกายและ ลดการพาความร้อนออกจากร่างกายนั่นเอง โอเคนะถัดไปข้อที่สี่นะในการแข่งขันแกะสลักก้อนน้ำแข็งบนยอดภูเขาสูง แห่งหนึ่งในคืนฤดูหนาวซึ่งมีอุณหภูมิแบบติดลบสององศาเซลเซียสผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งเนี่ยเขาก็แกะสลักก้อนหิน ไม่ใช่ก้อนหินก้อนน้ำแข็งเป็นรูปหญิงสาว พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะให้มันสมจริงใช่ไหมเขาก็เอาเสื้อคลุมอะไปคลุมบนก้อนน้ำแข็งเพราะมันเป็นรูปเกี่ยวกับหญิงสาวเนาะเพื่อให้ความสมจริงมากขึ้นพอตอนเช้ามืดก้อนน้ำแข็งรูปหญิงสาวเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรเออมันน่าจะมีการละลายหรือเปล่านั่นแหละเพราะเหตุใด แนวคำตอบก็คือว่าก้อนน้ำแข็งเนี้ยมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเราจะแบบเอ้า ทำไมตอนเราใส่เสื้อกันหนาวใช่ไหมเราใส่เสื้อหนาวเราคลุมเนี่ยเอ้ยทำไมเราร้อนขึ้นเฮ้ยน้ำแข็งเวลามันร้อนขึ้นมันก็น่าจะละลายสิแต่กับก้อนน้ำแข็งมันไม่เหมือนกับเรานะมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอุณหภูมิของน้ำแข็งผ้าคลุมและอากาศภายนอกมันเท่ากัน การที่เราเอาเสื้อไปคลุมก้อนน้ำแข็งมันไม่ได้ทำให้ก้อนน้ำแข็งอะอุณหภูมิสูงขึ้น ไม่เหมือนกับที่คนเราอะใส่เสื้อคลุมแล้วมันอุ่นขึ้นเพราะว่า คนเราตัวของเราเองอะผลิตพลังงานความร้อนได้ด้วยตัวเอง พอเราคุมปุ๊บความร้อนมันจะอยู่ภายในเสื้อ แต่เจ้าก้อนน้ำแข็งมันไม่สามารถผลิตความร้อนได้ ดังนั้นแล้วไอตัวก้อนน้ำแข็งผ้าคลุมและอากาศอุณหภูมิมันเท่ากันหมด การที่เราเอาเสื้อไปคลุมให้ก็ไม่ได้ทำให้มันอุ่นขึ้น ดังนั้นก้อนน้ำแข็งก็เลยไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ถัดไปข้อที่ห้า เมื่อวางแก้วน้ำผสมน้ำแข็งในห้องที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ระยะเวลานาน สี่ ชั่วโมง น้ำในแก้วจะมีอุณหภูมิเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับอุณหภูมิของอากาศในห้อง เพราะเหตุใด แนวคำตอบของเราก็คือ ถ้าเราเอาแก้วน้ำผสมกับน้ำแข็งไว้ที่ ห้องที่มีอุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเนาะ น้ำผสมน้ำแข็งจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าอุณหภูมิห้อง ถูกไหมน้ำที่อยู่ในแก้วเนาะ มันอุณหภูมิต่ำกว่า ความร้อนจากอากาศภายในห้องเนี่ยจะถ่ายโอนความร้อนมันจะถ่ายจากที่ที่มันมีความร้อนมากไปน้อย ดังนั้นอากาศภายในห้องมันความร้อนเนี้ยมันก็จะถ่ายโอนไปยังน้ำผสมน้ำแข็ง ทำให้อุณหภูมิของ แก้วใส่น้ำแล้วก็น้ำเย็น มันเริ่มเพิ่มขึ้น ก็คือแสดงว่าในน้ำมันก็เริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าตั้งไว้นาน สี่ ชั่วโมง อุณหภูมิของน้ำก็จะเพิ่มสูงขึ้นจนเท่ากับอุณหภูมิของห้อง ก็คือมันเกิดสมดุลความร้อนนั่นเอง อ่า เนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ว่าอุณหภูมิของน้ำในแก้วมันจะเพิ่มสูงขึ้นเท่ากับอุณหภูมิของห้อง เพราะเป็นเรื่องของสมดุลความร้อน ถัดไปนะ ข้อนี้จะเริ่มเป็นการคำนวณแล้ว เขาบอกว่าเขานำแก้วน้ำนะ ที่มีมวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อ่ะ เรา แบ่งขั้นนี้ก่อน แล้วแก้วน้ำเนี้ยเขาใส่น้ำ น้ำร้อนมวล สามร้อยยี่สิบ อุณหภูมิ แปดสิบ อ่ะ แก้วมันอุณหภูมิ ยี่สิบแปด น้ำอุณหภูมิ แปดสิบ ความร้อนมีการถ่ายโอนอย่างไร ปริมาณความร้อนที่ถ่ายโอนเป็นกี่แคลอรี่ โดยที่เขาให้ความร้อนจำเพาะของแก้วมาว่า ศูนย์จุดสอง แล้วก็ความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ หนึ่ง โอเค ก่อนอื่นเรื่องอันเนี้ยถ้าเมื่อไหร่ที่มันให้มาเป็น มี เอ่ออันนึงอุณหภูมิสูงขึ้น แล้วก็มีอันนึงอุณหภูมิลดลงเนี่ย เราจะใช้สูตรก็คือ Q ลด เท่ากับ Q เพิ่ม อ่า Q ลดเท่ากับ Q เพิ่ม Q ลดหมายถึง Q คือความร้อน ความร้อนที่ลดลง ซึ่งมันก็จะต้องเป็นความร้อนของน้ำถูกไหม เพราะว่าน้ำตอนแรกมันอุณหภูมิเป็น แปดสิบ เนาะ ส่วน Q เพิ่มก็คืออุณหภูมิสูงขึ้น ความร้อนมากขึ้นก็จะเป็นแก้วน้ำนั่นเองเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นของน้ำ ฝั่งนี้ที่ Q ที่เพิ่มก็จะเป็นของแก้วนะ อ่ะทีนี้ อุณหภูมิเปลี่ยนและมันมีการเปลี่ยนสถานะสถานะไหมแต่ละอัน ซึ่งมันไม่มีเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำทีละข้าง Q ของฝั่งน้ำมันต้องเปลี่ยนจากอุณหภูมิ แปดสิบ แน่นอนว่ามันต้องลดลง แต่ถามว่าลดลงเท่าไหร่ ยังไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันลดลงเท่าไหร่เนาะ ดังนั้นเราก็จะใช้ M C delta T ส่วนอันนี้ M ก็ต้องเป็น M ของน้ำนะ แล้วก็ Q ที่เพิ่มขึ้น อ่า ความร้อนต้องเพิ่มขึ้นของแก้ว ก็จะเป็น M C delta T เหมือนกัน ซึ่ง M อันนี้ก็จะต้องเป็นของแก้ว แล้วก็ C อันนี้ก็ต้องเป็นของแก้วด้วย อันนี้ก็ต้อง C นี้ก็ต้องเป็นของน้ำด้วย อ่ะ เราก็ต้องมาแทนค่าเพื่อหาอุณหภูมิผสมก่อน แล้วก็ค่อยไปหาปริมาณความร้อนที่ถ่ายโอน เพราะตอนนี้เราก็หาความปริมาณความร้อนไม่ได้อยู่ดี เพราะเราไม่รู้อุณหภูมิที่มันเป็นอุณหภูมิสุดท้าย อุณหภูมิผสม อ่ะ มวลของน้ำเป็น สามร้อยยี่สิบ คูณกับค่า C ของน้ำก็คือค่าค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำเป็นหนึ่งโจทย์ให้มาเนาะ แล้วก็คูณกับ delta T delta T คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป อุณหภูมิตอนแรกมัน แปดสิบ แล้วมันต้องลดลง แต่ลดลงเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ ให้เป็น x ละกัน เป็นอุณหภูมิผสม ต่อมาเรามาดู Q ที่เพิ่มขึ้น ก็จะต้องเป็น Q ของน้ำ M ของ เออ ของแก้ว ของแก้วเนาะ แก้วน้ำมีมวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ C ของแก้วก็คือ ศูนย์จุดสอง ที่โจทย์กำหนดให้อันนี้ คูณกับ delta T อ่ะ ทีนี้แก้วเนี่ยอุณหภูมิมันต้องสูงขึ้น ซึ่งมันก็คืออุณหภูมิผสม มันก็คือค่า x ที่เรากำหนดขึ้น ลบกับอุณหภูมิตอนแรกของมันคือ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเราจะตั้งสมการแบบนี้ได้แล้ว ก็หาค่า x เท่านั้นเลย ย้ายข้างสมการ อันนี้ก็จะได้เป็น สามร้อยยี่สิบ ไปคูณกับ หนึ่ง ก็คือ สามร้อยยี่สิบ เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เอาไปคูณกับ แปดสิบ ได้ สองห้าหกศูนย์ศูนย์ แล้วก็ลบกับ สามร้อยยี่สิบ x ถัดไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณ ศูนย์จุดสอง แล้วก็กระจายเข้าไป อันนี้จะได้เป็น สามสิบสี่ ใช่ไหม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณกับ ศูนย์จุดสอง ได้ สามสิบสี่ ก็จะได้เป็น สามสิบสี่ x สามสิบสี่ ไปคูณกับลบ ยี่สิบแปด ก็จะได้เป็น เก้าร้อยห้าสิบสอง อ่ะ แล้วก็ย้ายข้างสมการจ้ะ ย้ายไป อันนี้น่าจะย้ายข้างกันได้เนาะ สองห้าหกศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไปบวกกับ เก้าห้าสอง สามสิบสี่ x บวกกับ สามร้อยยี่สิบ x จ้ะ เพราะฉะนั้นอ่านได้คำตอบเลยละกัน x คือ อันนี้คิดมาให้เรียบร้อยแล้ว x ได้เป็น เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสจ้ะ แต่ทีนี้คำถามคือเขาไม่ได้ถามว่าอุณหภูมิผสมเป็นเท่าไหร่ เขาอยากรู้ว่าปริมาณความร้อนที่ถ่ายโอนเป็นเท่าไหร่ ใครเป็นคนถ่ายโอน ก็จะต้องเป็นอุณหภูมิของน้ำที่มันลดลงใช่ไหม มันถ่ายโอนไปให้กับแก้วเท่าไหร่อย่างเงี้ยเออเราก็เลยจะหาค่า Q Q ที่มันถ่ายโอนเนาะ ก็จะได้เป็น M C delta T อ่า M คือ M ของน้ำเป็น สามร้อยยี่สิบ คูณกับ C ของน้ำคือหนึ่ง แล้วก็ แปดสิบ ลบกับ เจ็ดสิบห้า ก็เหมือนเอาอุณหภูมิที่เราหาได้กลับไปแทนเป็นค่า x เนี่ยแหละ โอเค คิดเลขจ้ะ ก็จะได้ออกมา หนึ่งพันหกร้อย แคลนั่นเองเป็นคำตอบ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่งพันหกร้อย แคลนะ น้ำร้อนที่อุณหภูมิสูงกว่าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ถ่ายโอนความร้อนให้แก่แก้วน้ำที่อุณหภูมิต่ำกว่า จนกระทั่งเกิดสมดุลความร้อน ดังนั้นปริมาณความร้อนที่เกิดการถ่ายโอนระหว่างสสารทั้งสองเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย แคลอรี่ ถัดไปคำถามข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายแล้ว ข้อแนะนำประการหนึ่งในการใช้ตู้เย็นคือไม่ควรที่จะนำของที่ยังร้อนอยู่เนี่ยไปแช่ในตู้เย็นเพราะว่าเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้านักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เพราะเหตุใดจงอธิบายโดยใช้หลักการสมดุลของความร้อน เห็นด้วยไหมเอ่ย เห็นด้วยนะจริงๆมันถูกต้องแล้วเพราะว่าการที่เราเอาอาหารที่มันยังร้อนอยู่เข้าไปในตู้เย็นเนาะ ไอความร้อนที่มันมาจากอาหารน่ะมันก็จะเอ่อ ถ่ายโอนไปทั่วทั้งตู้เย็นเลยซึ่งมันเพราะในตู้เย็นอะอากาศมันมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าใช่ไหมทำให้เกิดมันเกิดเป็นสมดุลความร้อน อากาศภายในตู้เย็นก็กลายเป็นว่าเฮ้ยตอนนี้ร้อนขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นพออุณหภูมิภายในตู้เย็นสูงขึ้นเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นพอมันสูงกว่าอุณหภูมิที่เราได้ตั้งค่าไว้ใช่ไหมว่าเอ้ยตู้เย็นมันจะต้องแบบสมมุตินะสิบองศาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ตู้เย็นที่เราตั้งค่าความเย็นไว้ พออุณหภูมิมันสูงเกินกว่าที่ตั้งไว้มันก็ต้องทำความเย็นมันจะเกิดการทำความเย็นเหมือนแอร์เนี่ยอ่าถ้ามันถึงความเย็นที่กำหนดแล้วมันก็จะตัดมันก็จะไม่ทำความเย็นมันก็จะประหยัดตรงนั้น เขาเลยไม่ให้เราเปิดประตูตู้เย็นบ่อยๆไงรวมทั้งไม่ให้แช่ของร้อนด้วย พอมันต้องทำงานหนักมากขึ้นก็ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้อุณหภูมิภายในตู้เย็นมันต่ำลงอีกครั้งนึงก็เลยถือว่าถ้าเราเอาอาหารที่มันยังร้อนไปแช่มันจะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นนั่นเอง และนี่ก็เป็นแนวคำตอบของวิทยาศาสตร์ม .หนึ่ง เล่มที่สองแบบฝึกหัดท้ายบทที่ห้าพลังงานความร้อน